สมัยอดีตอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าทำอะไรเพราะมันมีความรู้สึกว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ายุคปัจจุบันปี สองพัน นี้พี่คิดว่าเอ่อทุกคนกล้าสามารถที่จะแสดงออกได้ไม่ใช่ว่าเพศไหนยุคสมัยก็เปลี่ยนไปค่านิยมก็เปลี่ยนไปนะคะอ่าการยอมรับหรือไม่ยอมรับพี่ว่าสมัยก่อนก็มีคนยอมรับ แต่ว่าเขาไม่เข้าใจมากกว่าแต่ตอนนี้อาจจะมีแบบว่าสื่อต่างๆอ่าอ่าการเขียนหนังสือหรือการอ่าได้รู้ได้เห็นโลกทัศน์เปิดกว้างขึ้นอ่าความเข้าใจก็มีมากขึ้นไงคะ
อยากให้ เอ่อคนนะคะมอง มองไปทางด้านความสามารถแล้วก็ความเก่งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะของสาวประเภทสองว่าเขามีความสามารถไม่แพ้เลยไม่แพ้ทุกๆเพศเลยค่ะ เขาก็สามารถทำทุกๆอย่างได้เท่าๆกับที่ทุกคนทำได้อยากให้เขามองในแง่มุมต่างๆบ้างของสาวประเภทสองนะคะไม่ใช่มองแต่ในภาพลบในแง่ลบอย่างเดียว
มาถึงช่วงคุยกันเรื่องเพศนะครับช่วงที่สองของรายการชูรักชูรสนะครับ ที่ผ่านมารายการของเรานี้ได้นำเสนอเรื่องราวปัญหาของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ คราวนี้มันมีอีกคุณผู้อีกประเภทหนึ่งกลุ่มที่สามที่เขาบอกว่าไม่ยุติธรรมน่าจะนำเรื่องของเขามาพูดคุยกันบ้างกลุ่มที่สามนี้ที่ว่านี้คือ
เพศที่สามนะคะ หรือที่เราหลายท่านจะคุ้นเคยคำว่าชายรักชายนะคะ
อืม
แล้วก็มีคำใหม่ล่าสุดค่ะก็ช็อกวงการพอสมควรเพราะว่าได้ข่าวว่ามีคุณผู้ชายหลายท่านไปขอเปลี่ยนชื่อในในชื่อในบัตรประชาชนนะคะคือคำว่าประเทืองซึ่งกลายเป็นคำที่เราคุ้นหูกันไปซะแล้วนะคะ
ครับความจริงกลุ่มที่สามที่ว่านี้ก็แยกย่อยไปนะครับแต่วันนี้เราจะเน้นกันที่ ชายรักชายนะครับซึ่งเวลาเขาได้ยินคำว่า อะไรนะประเทืองกระเทยและอะไรเหล่านี้นะครับคนที่เขาพูด ถูกพูดถึงเนี่ยบางทีเขาก็ช้ำใจหลายคนน้อยใจโกรธสังคมไปก็ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนสงสัยมากนะคะว่าชีวิตรักของชายรักชายเนี่ย
เขา
จะเหมือนกับชีวิตรักของหญิงชายหรือไม่นะคะวันนี้คงจะต้องมา
นั่นแหละสิ
กระเทาะเปลือกนะคะโดยท่านผู้เชี่ยวชาญประจำรายการของเรานะคะเป็นวิทยากรประจำซึ่งมีคนคอยติดตามดูอยู่มากทีเดียวนะคะขอต้อนรับคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลค่ะ
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ก็เช่นเคยนะครับคำถามแรกยิงตรงๆเลยแล้วกันนะครับคุณหมอ
ค่ะ
กระเทยคืออะไร
กระเทยเนี่ยเป็นคำที่พูดถึงรวมๆของกลุ่มบุคคลที่ มีความเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นในหลักมัชฌิมาปฏิปทา
นะคะ
คือเดิน
มัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลาง
ในทางเพศ
อ๋อมันมีสุดโต่งสองด้านชายกับหญิงนี่เขาไม่นั่นไงเขา
ครับฮะ ครับ
สายกลาง
เพราะฉะนั้นเป็นกลุ่มรวมๆของสมาชิกกลุ่มหนึ่งผมจำแนกจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน
ครับ
คือกลุ่มที่หนึ่งที่เขาเรียกว่ากระเทยแท้
อืม
อือหือ
hermaphrodite กระเทยแท้เนี่ยก็คือคนที่ ร่างเดียวเนี่ยมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงในร่างเดียวกัน
โอ้
อ่าอย่างคุณฮาร์ทเป็นผู้ชายคุณหมอต้อเป็นผู้หญิงอันนี้ชัดเจนแต่เชื่อไหมครับมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่
อืม อืม ครับ
ไม่ไม่ใช่ผมนะครับ
เออ ถามเลยไหม
คือเขาจะมีทั้งฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็อวัยวะเพศชายอวัยวะเพศหญิง
อ๋อ
ในตัวคนเดียวกันหนึ่งในล้านเลยครับ
มันเป็นไปได้ยังไงคะมันมีสมบูรณ์ของอวัยวะเพศของทั้งสองเพศเลยเหรอคะ
อ๋อมีเหมือนกันนะ สองเซตเลยนะ
ครับสงสงสัยว่าสองวิญญาณมารวมกันในร่างเดียวกันเป็น two in one ครับคือสมมุติว่าอาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับจะดูว่าเป็นผู้ชายก็ได้กึ่งกึ่งผู้ชายจะดูว่าเป็นผู้หญิงก็ได้มีกล้ามเนื้อแต่ก็มีทรวดทรงโอเอลแบบผู้หญิง
โอ้ two in one อ๋อ
มีเต้านมนะครับมีอวัยวะเพศแบบของผู้ชายแล้วก็มีอวัยวะเพศของผู้หญิง นะครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือกลุ่มที่หนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นกระเทยแท้
ค่ะ
อืม
ฮะ กลุ่มที่สองก็คือเราเรียกว่าเป็นลักษณะของกระเทยผิดเพศก็คือเกิดมาเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ใจเนี่ยอยากจะเป็นผู้หญิง
เออ
หรือเกิดมาในร่างผู้หญิงแต่ใจเนี่ยอยากจะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากระเทยผิดเพศ
อ๋อ ผิดเพศอ่า
ฮะ ฮะ
อืม
เอาละครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะรู้สึกอยากจะแปลงเพศไปเป็นเพศตรงข้ามที่เขาต้องการเป็นจริงๆเปลี่ยนทางร่างกาย
หมายถึงเปลี่ยนทางร่างกายเลย ผ่าตัดอ๋อ
ฮะอาจจะผ่าตัดหรือบางคนไม่ผ่าตัดแต่ว่าอาจจะกินฮอร์โมนเพื่อฮอร์โมนของเพศตรงข้ามเพื่อให้เปลี่ยนเป็น
อ๋อ กระตุ้นร่างกายบางส่วนให้มันเกิด
ครับให้เป็นเพศตามที่เขาใจเขาเป็นจริงๆ
ค่ะ อืม
อันนี้เขาถึงไม่เรียกว่ากระเทยแปลงเพศเขาเรียกกระเทยผิดเพศ
อืม อ่า
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่สามก็คือเรียกว่ากระเทยรักกับเพศ
อ่าแล้วอย่างที่สาม หืม
รักลอลิงไม่หันอากาศกอไก่แปลว่าเหมือนกับขโมยแต่จริงๆยืมมาใช้ชั่วคราว นะครับก็คือเขาก็กำหนดว่าตัวเขาเองเนี่ยในฐานะที่เขาเกิดเป็นผู้ชายเ
ค่ะ
อ่า
ขาก็เป็นผู้ชายหรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขามีความสุขที่จะได้แต่งตัวเป็นเพศตรงข้ามแต่ว่าเขายังถือว่าตัวเขาเองเป็นเพศเดียวกับที่เขาเกิดเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายแต่ว่าบางครั้งแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็มีความสุขอันนี้รักกับเพศอีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า
อืม ค่ะ
homosexuality หรือว่ากลุ่ม homo สมัยก่อนเนี่ยเขาแปลเป็นไทยว่ากลุ่มคนรักเพศเดียวกันเออโทษเขาเรียกว่ารักร่วมเพศ
รักร่วมเพศ
ค่ะ
ฮะแต่คราวนี้คำว่าร่วมเพศเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนกับรักที่มุ่งมั่นแต่จะร่วมเพศ
<laughs> ซึ่งอันนี้มีทุก
ฮะ
อ่า
กลุ่ม
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ครับ
ก็เลยต้องเปลี่ยนคือความหมายยังไม่ชัดเจนพูดง่ายๆครับ
ครับแล้วกลุ่มที่ทั่วๆไปส่วนใหญ่เขาเรียกรักต่างเพศ
อ
ฮะเพราะฉะนั้นื
อ๋อ
ม
เขาก็เลยใช้คำว่ารักร่วมเพศเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคนที่รักเพศเดียวกัน
รักเพศเดียวกัน
อ๋อ
ชายรักชายหญิงรักหญิง
หญิงรักหญิงอ๋อ
ถ้าเป็นชายรักชายก็เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าเกย์ฮะถ้า
อืม
ค่ะ
เป็นหญิงรักหญิงก็เรียกเลสเบี้ยน
อ๋อ
อื แล้วเราต่างจากกลุ่มที่สองยังไงคะที่พูดถึงกระเทยกลุ่มที่สองที่มีความรู้สึกว่ามีความต้องการที่จะเป็นอีกเพศหนึ่งต่างจาก homosexual ยังไงคะ
ครับ อ่า ก็คือพวก homo เนี่ยหรือว่ากลุ่มที่เป็นเกย์กับเลสเบี้ยนเนี่ยเขายังกำหนดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเพศ เดียวกับที่เขาเกิดมาก็คือผู้ชายเขายังถือว่าเขาเป็นผู้ชายแต่ต่างกันตรงที่ว่าแทนที่จะรักใคร่ชอบ
อ๋อ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พอเพศตรงข้ามเขากลับรักชอบพอเพศเดียวกัน
ฉะนั้น
อืม
เออฉะนั้น homosexual ที่เป็นเกย์
ครับ
ก็อาจจะแบบอะไรนะ มาดที่คุณหมอพูด
บางคนบางคนเนี่ยอาจจะท่าทางกระตุ้งกระติ้งแบบผู้หญิงก็มี
อ๋อก็มี
เราเรียกที่กลุ่มนี้ที่ว่าเกย์เนี่ยนะฮะบางคนกระตุ้งกระติ้งแบบผู้หญิงแต่บางคนเนี่ยเป็นผู้ชายแท้เลยครับถ้าไม่บอกไม่รู้
อ่า
เรียกว่ามาดแมน
อืม
handsome หล่อล่ำดำขรึมเลยฮะ ฮะแต่ว่าเขาเป็นแค่รสนิยมความรู้สึกพึงพอใจในจิตใจตัวเขาเองเป็นคนที่บอกได้
<laughs> ที่ เอ่อ
ผู้หญิงฝากถามเยอะมากเลยค่ะ
คือ
มาดแมนอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำไงจะรู้อะคะ
มาดแมนอย่างหมอเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าผู้หญิงหลายคนกลัวมากนะคะเนี่ยว่าเจอมาดแมนแต่งงานกันไปแล้วอ้าว
อืม
มันจะยุ่งกัน
เออนะ
เออมาดแมนแบบผมนี่ก็ไม่แน่นะฮะ
นะคะ
คือบางคนก็ยังรู้สึกว่าผมเอ๊ะเป็นเกย์หรือเปล่าหรือว่าเคยไปออกรายการหนึ่งเนี่ยคนที่เป็นเกย์เนี่ยเขาไปออกรายการแล้วผมเป็นจิตแพทย์ไปออกในรายการ
อืม อ่า
นะปรากฏว่าไปในรายในรายการเนี่ยเขานึกว่าผมเป็นเกย์แล้วนึกว่าคนนั้นเป็นจิตแพทย์ครับ
เออ เออแล้วผมมีอะไรอะไรกระดิกนะฮะ
ครับก็บางคนเกย์บางคนเจอผมนี่เกย์มิเตอร์กระดิกเหมือนกันนะฮะ
เกมมิเตอร์นี่เป็นยังไงฮะ
เกย์มิเตอร์ก็คือ
มาด
ลักษณะว่าคนที่เป็นเกย์กับเกย์มาเจอกันเนี่ยเขาความรู้สึกเขาจูนกันได้
อ๋อมันจะ sense กันได้
อ
สบืตาแล้ว
อ่
ม
รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยคือพวกเดียวกัน
า อ๋อ
คราวนี้คุณผู้หญิงเนี่ยนะครับก็คือจะดูยังไงก็คือกลุ่มที่เป็นเกย์เนี่ยเขาจะมีความหลากหลายมากคือบางคนเนี่ยท่าทางเขาเดินออก
อืม
เวลาเดินมาเนี่ยห้าสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ยก้นก้นสะบัดเลยฮะอย่างนี้ปกปิดก็ปิดไม่มิด
อ่าฮะอย่างนี้ไม่ยากค่ะ
เหรอ
อย่างนี้ก็โกหกว่าฉันเป็นผู้ชายรักชายก็ไม่ได้เพราะว่าท่าทางเขาออกแต่
อืม
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาแบบเป็นกลุ่มที่ซ่อนเร้นความรู้สึกตรงนี้ที่เขาเรียกว่าพวกแอบจิต
อ
เพราะฉะนั้นกลุ่มื
อืม
ม
นี้ไม่บอกไม่รู้แล้วก็บอกยากครับคนบางคนเนี่ยเกย์กับเกย์จะบอกกันได้แต่บางคนเนี่ยแม้แต่เกย์ด้วยกันเองก็ยังมองออกยากเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงถ้าเจอกลุ่มนี้ก็ต้องเรียกว่าต้องสืบพยานกันเยอะนะครับจากเพื่อน
อืม
อืม
สนิททั้งหลายที่เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทของ
ครับ
คุณผู้ชายที่เป็นแฟนเราคนนั้นเพราะหลายๆคนเนี่ยพอแต่งงานไปแล้วค่อยมารู้ทีหลังครับ
อืม ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้มากเดี๋ยวนี้กระเทยมากกว่าสมัยก่อนนี่จริงไหมครับ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาเปิดเผยตัวเองมากขึ้น
อ๋อ
อืม
จะเยอะกว่าสมัยก่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสังคมอาจจะยังไม่ยอมรับคนก็เป็นกันเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเผยตัวเองเพราะเกรงว่า
จริง
อืม
ถ้าคนรู้หรือว่าเดี๋ยวจะมารังเกียจเขา
อ่ามาอับอายมาอะไรก็ว่าไป
ฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมคิดว่าในสังคมของเรามีคนที่เขาเป็นเกย์หรือว่ากระเทยที่เขาเปิดเผยตัวเองแล้วเขามีความคิดสร้างสรรค์เขามีผลงานที่นำเสนอสู่ประชาชน
อืม
อืม
เขามีความรู้เขามีความสามารถเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อคนในสังคมยอมรับความรู้ความสามารถเขาแล้วเนี่ยคนก็ยอมรับในความเป็นเกย์
จริง
หรือความเป็นเพศที่สามของเขาด้วย
อืมใช่
สิ่งซึ่งสิ่งนี้เวลาปรากฏออกมาแล้วเนี่ยทำให้กลุ่มพวกเดียวกันเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดเผยตัวเอง ฮะ
ใช่ก็ว่าค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ความเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์
ครับไม่ได้ทำให้เปลี่ยนสปีชีส์ไปนะฮะ
นะครับอยู่ที่ ใช่
ค่ะ
ก็เขาก็ยังเป็นคนเหมือนกันกับพวกเราอยู่
เข้าใจถูกต้อง
ทีนี้อะไรเป็นสาเหตุอะคะ
เอออะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้
ก็
อ่า
เขา
ยังเป็นคำถามอยู่
มีใจชอบเพศเดียวกันหรืออะไรเนี่ยที่ว่าเนี่ยกระเทยแท้ผิดเพศรักเพศอะไรเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าเป็นจากการเลี้ยงดูจากคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงผิดวิธีใช่ไหมลูกสาวไปเลี้ยงแบบผู้ชายเพราะคุณพ่อคุณแม่อยากได้ลูกชายหรือว่าลูกชายแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากได้ลูกสาว
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยเลี้ยงลูกชายให้แต่งตัวแบบเป็นผู้หญิง
ยังเป็น ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เราพบว่ามันไม่ใช่อย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามี
อ๋ออย่างเมื่อกี้ก็มีบ้าง
มีครับมีส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราพบว่าถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเลี้ยงถูกวิธีแล้วเนี่ย
ยังมีอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ก็ยังเป็น
เป็นแบบลักษณะที่เขาเรียกว่า born to be คือเกิดมาในความรู้สึกเขาบอกเลยว่าเขาเป็นผู้หญิง
อืม
แต่ร่างผู้ชาย
มันเริ่มบอกตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะที่เริ่มรู้สึกว่า
ตั้งแต่เขาจำความได้ครับบางคนตั้งแต่เด็กเด็กเล็กๆหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาสังเกตตัวเองตอนที่โตเป็นวัยรุ่นแล้วว่าเอ๊ะทำไมเจอผู้ชายเจอเจอเป็นเขาเป็นผู้ชายพอเจอ
เออฉัน เหรอคะอ๋อ
อืม
ผู้หญิงเราเฉยๆแต่เวลา
อืม
อืม
เจอผู้ชายด้วยกันรู้สึกน้ำลายฟูมปาก
ก็จะบอกมิเตอร์กระดิ่ง
เกย์มิเตอร์กระดิกเลยฮะ
อ่า
อันนี้เขาก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ในระยะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อะไรฟูมปาก เออ
มีผลงานการวิจัยที่ค้นพบว่ามันมีปัจจัยทางชีวภาพคือในเรื่องของสมองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับหรือว่าเป็นเรื่องของโครโมโซมบาง
อืม
อืม
ตำแหน่งที่กำหนดเรื่องของความรักใคร่ชอบพอเพศตรงข้ามเนี่ยอยู่ด้วย
อืม
หรือว่าอาจจะมีตำแหน่งของสมองบางส่วนที่
อืม
ขนาดเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อืม
ระหว่างผู้ชายที่เป็นรักชอบพอเพศตรงข้ามกับผู้ชายที่รักชอบพอเพศเดียวกัน
โอ้เรื่องเป็นเกย์หรือผิดเพศเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วถ้าเราเปิดเผยแล้วก็ยอมรับตัวของตัวเองนะฮะคือถ้าเกิดท่านเป็นท่านยอมรับซะผมว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาผมว่ากลับเป็นการดีซะอีกแต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก
ค่ะ
ที่ถ้าเป็นไปได้ คงไม่อยากจะให้ลูกของตนเนี่ย
ครับ
สมมติเพศชายเติบโตขึ้นมาแล้วจิตใจกลายเป็นหญิงหรือกลับกันในส่วนเนี้ยบทบาทของเกย์ในสังคมปัจจุบันซึ่งเปิดเผยกันมากขึ้นเนี่ยมีส่วนทำให้เด็กได้รับอิทธิพลเหล่านี้แล้วก็หล่อหลอมให้เขา
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเด็กดูตัวอย่างในทีวีวิดีโอหรือว่าในภาพยนตร์เยอะๆ
อ่า นั่นน่ะสิ เขาจะ
จะทำให้เลียนแบบเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยก็บอกว่าเออตรงนี้ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าเป็นเช่นนั้นคือ
ครับ
อืม
การดูเฉยๆเนี่ยเรารับรู้สื่อต่างๆเนี่ยเด็กแต่ละคนจะมีวิจารณญาณของตัวเองในระดับหนึ่งที่จะบอกได้ว่าเอออันนี้เขาเป็นอย่างนั้นเอ๊ะของเราไม่ใช่แบบของเขาอย่างนี้
อืม
อืม
เหมือนเราดูหนังที่แบบพวกโจรผู้ร้ายฆ่ากันตายเนี่ยจะทำให้เรา
เออนะ
อืม
กลายเป็นคนฆ่ากันหรือเปล่า
ฆ่ากันทั้งเมืองหรือเปล่าอ่า
มันมันมันคงไม่ใช่
จริงเอออันนี้จริงอันนี้จริงใช่
อืม
นะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าจะมีผลทำให้คนเปิดเผยตัวเองเนี่ยแทนที่จะเป็นแอบจิตก็อาจจะเปิดเผยว่าเออฉันเป็นนะแล้วก็ฉันก็มีความสามารถมีความรู้อันนี้มีเยอะครับ
อืม อืม
คือกล้าเปิดเผยตัวเอง
ควรสนับสนุนให้ใครก็แล้วแต่ที่รู้ตัวเองว่าเป็นเนี่ยออกมาเปิดเผยกันมากขึ้นไหมครับคุณหมอ
เป็นสิทธิส่วนบุคคลครับ
อ๋อเราไปนั่นไม่ได้นะ
และจริงๆการเปิดเผยตัวเองว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยก็ต้อง คือคนจะยอมรับในเรื่องความสามารถ เพราะฉะนั้นแต่คนจะรังเกียจเนี่ยจะรังเกียจในเรื่องของท่าทางที่ดูแล้วบางทีเกินงาม
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างอย่างผมเนี่ยไม่ได้รังเกียจคนที่เป็นเกย์หรือกระเทย
อ๋อ
ผมยอมรับ
อืม
แต่ถ้าเดินมาผู้ชายสี่ห้าคนแล้วก็กระตุ้งกระติ้งแต่งชุดนักเรียน
อืม
และถ้าเป็นโรงเรียนเก่าของผมที่เป็นโรงเรียนชายล้วนเนี่ยผมจะรู้สึกหมั่นไส้แล้ว
อืม
ไอ้ความรู้สึกหมั่นไส้ของเราเนี่ยมันจะรู้สึกเราไม่ชอบแต่เราไม่ได้ชอบเราเราไม่ชอบความกระตุ้งกระติ้งของเขาที่เกินงาม
<laughs> เออ เรา เข้าใจ
แต่เราไม่ได้รังเกียจความเป็นกระเทยของเขา เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเขาจะต้องมีจรรยาบรรณในการแสดงออกด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คือจรรยาบรรณในการที่จะแสดงออกให้พอดี
อืม
มีจริยธรรม เป็นกลุ่มกุลกระเทย กุลเกย์ ฮะมีมารยาทอย่างเงี้ย
ขอไปไม่ใช่เรื่องตลกแต่ผม <laughs> ที่ที่อาจารย์พูด
เพราะผมเชื่อว่าเกย์เกย์เขาเกย์ด้วยกันเองที่เขาเป็นสุภาพบุรุษ
อันนี้จริงนะเออ กุลเก
เป็นกุลเกย์สุภาพเกย์เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ชอบกลุ่มนี้เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
อ่าเขาก็ยั้งยั้งกันไว้
อ๋อ จริงเออมีการคานกันได้จริงว่า
ค่ะ ฟังฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะว่าสำหรับเกย์บางท่านอาจจะมีปัญหาบางท่านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
กุลเก อืม
แต่ว่ามันมีการรักษาไหมคะถ้าพูดถึงในทางการแพทย์โดยเฉพาะจิตแพทย์กับเกย์ที่รู้สึกจะเป็นคู่กรณีกันอยู่ค่ะในเรื่องในเรื่องนี้ค่ะ
อ่ะ ครับ ก็ต้องดูว่าการเป็นเกย์เนี่ยเป็นโรคหรือเปล่า ซึ่งอย่างที่ทราบแล้วว่าเมื่อ
อืม
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยสมาคมจิตแพทย์แห่งแห่งอเมริกาเนี่ยเขายกเลิกการวินิจฉัยว่า
อืม
homosexuality เนี่ยเป็นโรคทางจิตเวช
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถือว่าไม่ใช่โรคทางจิตเวชก็ไม่ต้องรักษา
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นมีบางคนที่พยายามจะรักษาคือพยายามที่จะเปลี่ยนมาให้แบบรักชอบพอเพศตรงข้ามแบบคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยก็พบว่าอัตราการประสบความสำเร็จนั้นศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
น้อยมาก
ครับ
โอ้ไม่ใช่น้อยมากไม่ไม่ไม่มีเลย
ถ้าเป็นเกย์แท้ๆนะครับถ้า
อ่
ถูกต้องถูกต้อง
เป็นเกย์แท้ๆ
าถ้าเป็นเกย์
ถูกต้องถูก
แล้ว
แท้
ต้องถูก
เปลี่ยนให้มาเป็นรักชอบพอเพศตรงข้ามแท้ๆเนี่ย รักษาไม่ได้
ๆอือฮึ
ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนครับ เขาก็ต้องยอมรับตามครรลองธรรมชาติที่เขาเป็น
จริง
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะมาปรึกษาก็คือมีความทุกข์จากการที่เขาเป็น
จริง
ความทุกข์สองระดับของคนที่เป็นเกย์ก็คือหนึ่งก็คือขัดแย้งกับตัวเอง
อืม
อืม
คือรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ที่เขาเขา
ใช่ใช่
อืม
แต่งงานกับเพศตรงข้าม
อืม
นะครับ อันนี้คือความขัดแย้งของตัวเองแล้วพยายามจะเปลี่ยนนะครับ
อืม
ถ้ายอมรับตัวเองได้แล้วไม่ขัดแย้ง ขั้นตอนต่อไปครับ อาจจะขัดแย้งกับคนในครอบครัว
อ่า
อ่
เอ๊ะเรายอมรับ
ให้คนอื่น
า
ได้แล้ว
ยอมรับอ่าให้คนอื่นยอมรับ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกอย่างไรถ้าเกิด
อือฮึ
อืม
เราไม่อยากแต่งงาน อันนี้จะเจอเยอะครับ
อืม
ถ้าอย่างนี้มารักษาจิตแพทย์หรือมารักษากับจิตแพทย์ หรือมาพบกับนักจิตวิทยา แล้วก็เราก็จะให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจว่าจะแก้ไขผ่านพ้นความทุกข์ตรงนี้อย่างไรครับ
พอมีแนวทางให้ตรงนี้ไหมคะอาจจะทั้งครอบครัวด้วยนะคะแล้วตัว
อืม
ครับ
เด็กๆหรือว่าช่วงวัยรุ่นพอเข้าสู่ปัญหาอย่างนี้ค่ะ
อืม ใช่ใช่
ที่สำคัญคือครอบครัวครับ คุณพ่อคุณแม่หลังจากที่ได้ทราบแล้วว่าบุตรของตัวเองเนี่ยเป็นกระเทยหรือว่าเป็นเกย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดความรู้สึกผิดหวัง เกิดความรู้สึก
อืม
โกรธเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองผิดหรือเปล่าเป็นจากการเลี้ยง
อืม
อา
ดูหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เกิดจากการเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกว่าเศร้าโศกเสียใจว่าเอ๊ะเราเลี้ยงดูเขามาผิดวิธี
เราเลี้ยงลูกมายังไง
อืม
อาจจะเป็นปัจจัยทางสมอง
ครับ
นะครับหรือว่าทางด้านชีวภาพอื่นๆเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของโครโมโซมเรื่องของสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปด่าเขาการไปสั่งให้เขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยยิ่งจะเป็นการตอกย้ำความทุกข์หรือปัญหาของเขามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะแรกที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกเป็นทุกข์ผิดหวังเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาตรงนี้ระงับให้อารมณ์ผ่อนคลายซะก่อนแล้วก็
อืม
อืม
ค่อยๆคุยกับลูกของเราเพราะว่าอย่างไรไม่ว่าเขาจะ รักชอบพอเพศตรงข้ามหรือรักชอบพอเพศเดียวกันเขายังเป็นลูกของเรา
อืม
ยังมีความดียังมีความสามารถเขาไม่ได้ไปโกงบ้านกินเมืองใครที่ไหน
โอ้
นะครับ
โอ้
คือความ
ใช่ใช่
ความรสนิยมในเรื่องเพศเนี่ยอย่าเอามาเป็นการแบ่งแยกความแตกต่างของมนุษย์
ครับเอาละครับเสียดายนะครับเวลาเรามีน้อยในช่วงสนทนานี้สงสัยจะต้องเชิญนะคุณหมอ คุณหมอโอนะฮะคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
ใช่
สุกมลเนี่ยมาพูดคุยกันในเรื่องนี้อีก
เพราะว่ากระเทยสี่กลุ่มนะคะความจริงวันนี้พูดได้แค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเอง่
น่านั่นน่ะสิ ใช
ครับ
นะคะ
ใช่นะครับ